ค่ะ มื้อนี้มาตามน้าเก๋โค้งสุดท้าย เพิ่นเอาฝันแรกไปเสี่ยง เพิ่นฝันดีคักดีแน่ เพิ่นว่า ฝันแบบนี้ โชคใหญ่เข้ามาเต็มๆ แล้ว เพิ่นว่า ฝันแบบใด ไปติดตามความฝันน้าเก๋ได้เลยค่ะ
แม่เก๋ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามแนวทางแม่เก๋อีกครั้งเนาะ เป็นโค้งสุดท้าย
จ้ะ
มื้อวานก็ฝันดีดีนะ เป็นตามีโชคอยู่ ก่อนเราจะฟังฝันใหม่เพิ่นก็มาฟังฝันเก่าก่อน เพราะว่าเลขลาวมันมีหลายมื้อเด้
จ้ะ
มีแค่สองมื้อ
ค่ะ
คือมื้อวานกับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อออกเนาะ
จ้ะ
เอาแม่เก๋ฝัน มื้อวานฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าปู่มาโยนเหรียญบาทให้ เหรียญบาทที่มีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 8
อยู่นำกัน
อยู่นำกัน แต่ว่าเป็นพระหนุ่ม
พระหนุ่ม
แล้วก็ข้างหลังเป็นธงชาติ
ธงชาติ คล้ายธงชาติบ่
จ้ะ แล้วก็แล้วพอเกสาธุ แล้วเกใส่กระเป๋า เอาใส่กระเป๋าแล้วเกย่างถอยมา งูน้อยมาแต่ไสบ่มาพันขา แล้วก็ขึ้นมาพันแขนเก เกก็ซิดออก ซิดออก แต่ว่าบ่ออก ซิดออกแล้วเกก็กรีดกรีดกรีด พอเก
ถอยออกมา
สลัด สลัดแล้วถอยออกมา งูตัวใหญ่ๆ ที่เคยพันโต พันคอเก พัน มาแต่ไสบ่จะมาพันโตเกไว้ พันโตเก
นี่คือเอา
อ๋อ ทั้งงูน้อยงูใหญ่ เต็ม ไอ้รอบเกไว้น่ะ รอบเกไว้จ้ะ แล้วเกก็กรีดกรีด แล้วพอมันจังหันมาหาเก เกก็สลบ แล้วเกก็ตื่น
สลบในฝัน ว่าไงเนาะ
ก็ตื่น ดีใจ
ก็ถือว่าฝันดีเนาะ
จ้ะ
วานนี้เขาก็ลงไปแล้วเนาะ พิธีฝันน่ะเนาะ
ค่ะ ลงฝัน
เป็นธงชาติประเทศข้างหลัง
จ้ะ
ก็โอ้โหหลายอะบ่แน่เด้นะครับ ถือว่าฝันดี เอาโชว์โชว์ฝันแรกก่อน
ค่ะ
น้องเบิ่งฝันใหม่เนาะ
ค่ะ
เอาเบิ่งฝันแรกก่อนนะนะครับ จะหน่อยเนาะ
โชว์
ฝันแรกที่ 9 ที่ 891 890 นะครับ อายุแม่เก๋ 42 43 ออกว่านออกอันฮานอยปกติ 43 80 ออกลาวสตาร์เนาะ
ค่ะ
นะครับ เกิดวันที่ 25 มิถุนายน 2525 นะครับ หมอรวยตีให้เป็น 89 91 90 18 79 เนาะ ตีว่าไงเป็น 79 นำนะครับ
จ้ะ
วันที่แม่เก๋เลยอธิษฐานมาเมื่อคืนเนี่ย
จ้า อธิษฐานว่าถ้าเลขเข้า เลขเข้าแล้ว เลขที่ฝันเข้าแล้ว
ยายฝันไหม
เอออย่าให้ฝันใหม่ อัดไม่ว่าลูกพี่
เขาไปเหรอ ธรรมดาล่ะอยู่
บ่เป็นหยังดอกไปแบบ
หนทางก็ต้องรถแล่นทางแน่แหละ
ค่ะ
<laughs>
นะ
ไอ้ฝันไอ้
เริ่มขึ้นเลยฝัน
ฮอดใจ เออโอ้เมื่อคืนอธิษฐานว่าถ้าเลขที่ฝันแล้วเขา
ขึ้น
บ่ต้องให้มี บ่ต้องให้ฝัน
มีฝันไหม
ฝันไหม
ใหม่ ถ้าเขาอีหลีก็ให้กินข้าวกินน้ำ กินได้ของที่คือหมอรวยบอกอะจ้ะ แล้ววันนี้แต่ว่ามันเป็นความฝันหรือบ่ฝันจ้ะเพราะว่ามันเป็นสะลึมสะลือ เห็นช้างไหมจ้ะ
เธอรักคุณเตือนบ่
เอ๊ะ มันเป็นสะลึมสะลือแบบ ไอ้สิหลับก็บ่หลับแม่จ้ะเห็นช้าง แล้วก็ยืนเบิ่งช้างช้างก็ยืนเบิ่งเราแม่จ้ะ
ทำนั่นมันบ่
จ้ะ
ฝันในสร้างแล้วเอามีโชคหรือเหล็กเขาแล้ว
ฝันเห็นช้างโชคเข้า
หรือเหล็กเขาแล้วฮะ
ช้างใหญ่สัตว์ใหญ่เนาะ
มันเป็นสะลึมสะลือแม่จ้ะมันบ่แม่น
เออ
มันเป็นครึ่งหลับครึ่งตื่นแม่จ้ะ เป็นสะลึมสะลือ
ฝันเห็นช้าง
ฝันในช้างเนาะ มีเพิ่มเติมตัวเดียวตัว เพิ่มเติมตัวไหนมีตัวมากบ่แต่ฝันในสร้าง
ว่ามันเป็นตัวใดจ้ะ
สร้างสัตว์ใหญ่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยเก้าก็ได้ 94ก็ได้ 93ก็ได้บางคนก็ตีหลายอย่างอยู่ดอกแต่ว่าโมเลตีเอาไปตรงตัวไปเลยคือสร้างมันเก่าไปเก็บมันซี่รถ
แค่นี้เนาะจังไง
เออมันจะง่ายเนาะ
ฝันเห็นช้างมันเก้า
สร้างครับมียิ่ง ทำนี่แม่ว่าแม่นบ่
เพิ่นก็ฝันส่ำนี้แหละฝันเห็น
อ่า
เออ
ช้างซื่อๆ
ตีไม้เก่าซี่
แต่
9449
กับตัวฟันเก่าล่ะใส่กันรถพี่น้องมาตัวเรียกเอา
ก็บ่หลายตัวเนาะ
เออเอานะครับ ก่อนเสียฝันไหมก็ขอโชว์ ฝันเก่าก่อน ก็ฝันเก่าเช่นหนึ่งก่อนนะครับเนาะ เพราะเป็นฝันในสร้างเนี่ยนะครับฝันว่าปูมาให้
ค่ะ
เงินนะครับเป็นเหรียญบาทไง นะครับ ข้างหน้าเป็นล้อแปดกับล้อเก้าน้ำกันข้างหลังเป็นธง นะครับก็เลยตีแปด พระกตีเนี่ยตี891 890นะครับเนาะ
จ้ะ
อายุไม่เกิน42อย่าง43เกิดวันที่25มิถุนายน2525นะครับ แล้วมาตัดเหรียญใน3ตัวคือ89 91 90 18 80ตัวมากของไม่เก๋นะครับ
จ้ะ
กับ79บางหูใหญ่ล่ะ ว่านนี่ก็ ไปออกหาน้อยปกติครับเกี่ยวกับตีเนี่ยเนาะ43เต็มๆเลยเนาะเอาบัตรฝันไว้ตีทำเนี่ยแหละพี่น้อง เพิ่นว่าคือสลุมสลือคือบ่ได้ฝันเนี่ย
มันเป็นสะลึมสะลือ
อาจจะเป็นเพิ่น
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
เราเพิ่งตื่นเนาะ
ค่ะ
เห็นสร้างตัวหนึ่ง
จ้ะ
สร้างเมื่อไม่เก๋ไม่เก๋เพิ่งสร้าง
จ้ะเดี๋ยว
ซ้ำนี่เห็นวะ
เบิ่งกัน
เลยตีเก่าซี่ตัวเดียวเลย เนาะแล้วพี่น้องเห็นตังตีอะไรก็ลองมันเด้อนะครับแต่เราฝันเห็นสร้างไม่เก๋เนาะ ผมว่าไก่ตีไปหลายกับสิว่าหลายตัว สร้างมันตีได้หลายดอกแต่ว่าสร้างก็ไม่ยิ่งก็เลยตีง่ายไปเลยนะเก่าซีเลยเนาะพี่น้องมักได้ก็ลอง
จ้ะ จ้ะ
พิจารณาคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ หรือเลขเพิ่นเข้าคลิปแรกเราก็เป็นไปได้เนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
สาธุ
เรียกเขาฝันเห็นสัตว์ใหญ่เนาะโผกมา
ให้มีตัวอิหยังติดเก่าที่เฮาก็ลองสังเกตเบิ่ง
อ่ะ
เฮามาสังเกตดูว่าดีๆว่าเลขอิหยังที่ติดเก่าในฝันแรก
เจ็ดสิบเก้า
ที่ติดเก่าก็สิมี89 91 90 79ซ้ำนี้เนาะ
ค่ะ
สิมีติดเก่าเด้นะครับเฮาสังเกตเอาเด้อนะครับ อาจจะออกเลขในนี้ก็ได้ที่ติดเก่าเนาะนะครับ หรือจะเป็นสองข้อฝันนี่ใส่กันก็ได้เอาข้างๆเราพี่น้องนะครับเบิ่งมักฝันได้เรียกเอา สำหรับแม่เก๋นะครับเนาะสองฝัน ที่แรกครับเพิ่นว่าบ่ฝันว่าจะคือพ่อเอาซั่น
ค่ะ
คือพ่อว่าเห็นฝันเห็นสร้างนั่นล่ะนะครับ
จับใส่ <laughs> สองฝันน่ะ
ตามนี้เด้อพี่น้อง ฝันดีฝันดี
ฝันที่สองก็บ่มีหยังเนาะเห็นช้างซื่อๆ
เห็นสร้างก็มีน้ำกันกับเก่าซี่เสร็จแล้วเนาะ
ฝันเห็นช้างเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องตีเนี่ยก็ลอง ซอยมารวยนะ
ค่ะ
มารวยกับตีว่าเก่งกันเด้อ
เดี๋ยว FC ก็สิคอมเมนต์ตีซอยล่ะเดี๋ยวเห็นอัน
ตีซอยกัน
ใต้คอมเมนต์เพิ่นสินั่นมาดอก FC
รัชกาลที่8กับรัชกาลที่9
89อะไรอะที่ยากๆเลย แต่ว่าเจียวก้อนนี่
89
เพิ่น ถือว่าคักอยู่เด้ รู้สึกว่างวดก้อนก็ฝันเห็นแบบนี้เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ฝันเห็นล้อเก่ากับล้อหาน้ำกันได้เหรียญเดียวเป็นเหรียญ2
จ้ะ
บาท
จ้ะ
มันบอก29 5 29 52เนาะ เห็นว่างวดนี้มีเหรียญบาทได้งวดนี้891ก็เลยตีศูนย์ไปนะว่าวงกลมมาแล้วก็เลยตี891 890เห็นปะ แต่ใจหนึ่งมักอยู่ได้895แต่ว่าได้เขียนลง
ซื้อแต่เจ้าของโลด
แม่นเนี่ยมันหลาย
<laughs> มันสิหลายเนาะ
ท่อท่งมันจะเป็นไข่เลขหายเอาลองเขียนลงได้นะ
ธงชาตินะ
มันจะไข่เขียนเลขหาเลย
มันสิค่าเลขหามันเป็นจั่งซี้
บ่แม่นเลข5บ่
กันระวังนะเด้อ ไปยังวะ
บ่แม่นมันเกิดในหลวงเราบ่
เนี่ย
05เราบ่
บ่แล้วไม่เกี่ยว มันต้องเกี่ยวกับเหรียญพอเกี่ยวกับเกี่ยวกับเหรียญ
จ้ะ
พอเหรียญมันก็เนี่ยมีลอกเก่าลองหามันก็ออก
อ๋อ
มันออก มันออก25
อืม
29 52ไหม วันนี้มีล้อ8ล้อเก้าก็ต้องเป็น น่าจะเป็นมี8มี9
อยู่เด้ก็ลงให้อยู่ลง
แต่ว่า ไอ้พี่น้องมาน้ำมันเราคิดว่าก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ8 9 5ก็ได้กันนะ
จ้ะ
ไปจากที่หาแต่ว่าท่งมันเป็นเลขพอท่งมันขายเลขหาเด้ เนาะ เอาก็ลองพิจารณาเอาพี่น้องเนาะมันสิหลายตัว ผู้ใดมาน้ำมันเลยก็ซื้อเอา
จ้ะเตียวจ้ะ
ผู้ใดบ่ ผู้ใดบ่มาก็เอาตามที่ไว้นี่แหละ
มักได้เตียวจ้ะ
ผู้ใดมักก็ตีเอา
เอาทั้งฝันแรกฝันสองเด้อนะครับขอโชว์ทีนึง
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆติดตามเราชมเด้อนะครับก็ย้ำด้วยเรื่องของฝัน
ค่ะ
นะครับคงจะมักในกติยาวเด้อนะครับ
ค่ะ
ฝันล่าสุดกับฝันเห็นสร้างครับ สร้างเดี๋ยวไม่เก๋ไม่เก๋เดี๋ยวสร้างแล้วตี 9449ส่วนฝันงวดว่าหันนะครับฝันก่อน
ค่ะ
วาดนี่คือ891 890อายุ42
ค่ะ
43เนาะ
ค่ะ
ส่วน วัดเกิดคือวันที่25เกิดพ.ศ. 2525เนาะ ตัดให้กับ89
จ้ะ
91 90 18มัก08เด้อนะครับ ส่วน79เนี่ยงูใหญ่ก็ได้ทีนะเป็น79เนาะ ก็คือประมาณนั้นล่ะสำหรับความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่สรุปหลายรอบแล้วนะอย่าเข้าใจเนาะ
ค่ะ
บ่เข้าใจก็รีบเบิ่งไหม
ค่ะ
<laughs> สรุปหลายพี่น้องสิงงมันจะเป็นเว้าซ้ำรู้บทนะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อนะสำหรับทางเมื่อกี้ขอให้ FC รวยยกช่องเด้อมื้อนี้นะครับ
ค่ะ
แตกสามตัวครับ
ค่ะ
ให้ FC รวยๆเลยเด้อวันนี้เมื่อกี้
สาธุ
สมปู่อยากมาให้เนาะ
จ้ะ
ปู่เพิ่นก็มายำพังยำแนวปานนี้ก็คงจะมีโชคกันนี่ดอก
ค่ะ
อ้าวโชคๆมันๆนำเมื่อกี้เด้อนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ